มีเธอเดินร่วมทางเป็นเพื่อนใจ สัมผัสความงดงามให้นานนาน
ผมได้อยู่กับธรรมชาติและวิถีชีวิตชนบทผสมผสานกับวัฒนธรรมของชาวบ้านแต่ละท้องถิ่น เสน่ห์ของเมืองน่านยังมีอีกหลากหลายสถานที่ที่ผมยังเข้าไม่ถึง และมีสิ่งที่น่าค้นหาถึงแม้การเดินทางจะยากลำบากเพียงใด ขอแค่มีใจไม่ยอมแพ้ ยังไงก็ไปถึง
โอ้โอ้เกิดเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอ้โห
พี่รถติดครับ
รถติด
ขึ้นไม่ได้แล้วครับ ต้องช่วยผมใส่โซ่ก่อนครับ
ฮะให้เอาโซ่ไปเลยครับ
ครับ
อ้าวก็ได้ครับ โอ้
พี่ติดเป็นไหมครับ
ไม่เป็นครับพี่ต้องสอนผมนะครับ เอาเลย มันทำไงบ้างครับเนี่ย
อ๋อ นี่ต้องใส่แล้วเดี๋ยวเอาขอต้องเดินรถครับ เดี๋ยวต้องเดินรถ
อ๋อโอเคโอเค นี่ลำบากขนาดนี้นี่ทำไมถึงมาอยู่กันข้างบนเนี่ยครับพี่
อ๋อก็คือ เป็นพื้นที่ทำกินของชุมชนตั้งแต่สมัยก่อนมาก็เลยไม่มีที่ไปก็ต้องมาอยู่ตรงนี้มาทำกินอยู่ตรงนี้
อืม
ถ้าอยากรู้ประวัติจริงๆเดี๋ยวก็ต้องพาไปหาผู้อาวุโสอีกคนหนึ่งที่เอ่อเขารู้แล้วก็ให้เขาเล่าประวัติให้ฟังครับ
โอ้ดีเลยครับดีเลยครับอ่าพี่ตรงนี้มีอะไรให้ผมช่วยไหม
เดี๋ยวพี่ช่วยเดิน
ว่ากันว่ามีสถานที่หนึ่งที่สามารถขึ้นไปนอนมองดาว และโอบกอดฟากฟ้าทะเลหมอกได้นั้น เพียงขึ้นไปทางเหนือถัดจากบ้านหนองบัวไปเพียง สี่สิบ กิโลเมตร ก็จะพบหมู่บ้านสันเจริญ ซึ่งอยู่ในตำบลผากอง อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน ธรรมชาติที่นี่ยังคงงดงามน่าค้นหา และยังไม่เป็นที่รู้จักนัก ผมจึงอยากไปสัมผัสสักครั้งครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพ่อใช้ป่าชุมชนนั่นเหรอครับ
ครับผม
โอ้ดีเลยผมมาถูกคนละอยากรู้ประวัติของที่เนี่ยอยากให้เล่าให้ฟังสักหน่อยอะครับ
อ๋อครับ อ๋อเรื่องประวัติ
ประวัติของของดินแดนแห่งนี้ว่า
อ๋อ
มาตั้งรกรากที่นี่ได้ยังไงเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยครับ
ครับตามที่คนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟังดั้งเดิมเราก็อยู่ประเทศจีนสมัยนั้นประเทศจีนมีสงครามเราก็ จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งมาชอบการสู้รบมาชอบสงคราม ก็เลยหนีมาข้ามมาประเทศไทย
แล้วที่นี่นี่มีตรงไหนที่สวยๆหรือตรงไหนที่ห้ามพลาดบ้างไหมครับ
ครับตรงนี้เป็นดอยสวนยาหลวง
ครับ
จากอันนี้ไปประมาณแปดร้อยเมตรมี ยอดดอยสวนยาหลวงสูงสุดจากน้ำระดับน้ำทะเล หนึ่งพันหกร้อย เมตรถ้าใครมาถึงบ้านสันเจริญมาถึงดอยสวนยาหลวงต้องไป ตรงนี้ครับยอดดอยสวนยาหลวง
ต้องไปดูให้ได้เลย
ครับต้องรีบไปเดี๋ยวนี้นะแล้วก็ขึ้นไปดูแล้วก็ลงมาเตรียมกับข้าวรอ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับ
นะครับโอเคครับครับ
ขอตัวก่อนนะครับต้องรีบไปแล้วครับ
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
เชิญครับขอบคุณครับ
ครับผม
โอ้ คุณพ่อครับเตรียมกับข้าวไว้เยอะมากเลยนะครับเนี่ยมีอะไรบ้างครับแนะนำให้ผมฟังหน่อยครับ
ครับปกติเมี่ยนนี่ก็คือกินกินข้าวสวยหรือข้าวเจ้า
อ่า
นะ กับข้าวนี่ก็ จะมี ผักเนื้อไก่
ผักผักเนื้อไก่
อ่าถ้าภาษาเราก็ว่าแกอ้อเมีย
เกี๊ยวเมีย
ครับแล้วก็แกงกับไก่
ก็มี
ครับ
อ๋อก็มีสมุนไพรกับไก่
ครับแบบสมุนไพรกับไก่ตรงน้ำซุป
ต้มเป็นน้ำซุป อืม
อันนี้เป็นมะละ
มะระฮะ
มะละ อันนี้หน่อแกงหมู
อันอันนี้ หน่อแกงหมู
นะหน่อไม้แล้วก็แกงกับหมู
ครับ
แล้วก็นี่ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
อ่าผัดกะเพราอันนี้มะเขือ
อ่ะ มะเขือ
เขาเขาเรียกว่ามะเขือเครือหรือว่ามะเขือฝรั่ง
มะเขือฝรั่ง
แล้วก็จิ้มน้ำพริกกะปิ
อืม อืม
ครับ
ผมหิวแล้วครับกินเลยได้ไหมครับครับผม
ครับก็เชิญครับ กินได้แล้วครับตามสบายครับ
อ๋อ อ๋อขอบคุณครับ
ครับเชิญครับเชิญครับ
ที่นี่มีประเพณีว่าต้องให้เอ่อโดนเชิญกินข้าวก่อนอ๋อได้เลยครับ
ครับ ครับ ครับครับเชิญกินข้าวครับ
อุ้ยสีม่วงครับ อันนี้ปก
สีม่วงครับ
ปกติป่ะครับเนี่ย
สีม่วงเป็นสมุนไพรที่บำรุงเลือด
สีม่วง
บำรุงร่างกาย
อื้อหือม่วงม่วงเลย
บำรุงเส้นเลือด ครับ
<laughs> เพิ่งเคยกินซุปสีม่วง อืม อืม โหอาหารที่นี่อร่อยมากเลยนะครับขอบคุณที่ชวนมาทานนะครับ
ครับ
แล้วก็ อีกเรื่องนึงที่ผมอยากรู้ครับที่มาของสวนยาหลวงนี่คือ การปลูกฝิ่นใช่ไหมครับ
ครับ ก็สวนยาหลวงนี่คือเดิมทีเนี่ยตั้งแต่เรา ย้ายมาอยู่ที่สวนยาหลวงเนี่ยมันมีพื้นที่สวนยาหลวงบริเวณ ประมาณ สามหมื่น ไร่ เพราะเหมาะเหมาะสำหรับการปลูกยาฝิ่น
อืม
แล้วก็เป็นกว้างใหญ่หลวงใครๆก็มาปลูกที่นี่เป็นผืนเดียว เป็นพื้นที่ใหญ่เขาเรียกว่าสวนยาหลวงนี่คือสวนฝิ่นกว้างพื้นที่กว้างใหญ่หลวง
อ
ครับ
ื ม
ก็เลยกลายเป็นสวนยาหลวง
อ๋อแต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่มีใครปลูกแล้ว
นะ ปัจจุบันปัจจุบันนี้เราตั้งแต่เรา เลิกการปลูกฝิ่นปั๊บ เราก็มาปลูกกาแฟ ก็เลยเราสวนยาหลวงเนี่ยมาเป็นโลโก้ของกาแฟสวนยาหลวง
กาแฟที่นี่ปลูกสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
ภาพรวมเนี่ยปลูกพันธุ์ อาราบิก้า
อ๋อฟังเรื่องกาแฟแล้วอยากดื่มมากเลยครับที่นี่พอจะมีให้ดื่มไหมครับเนี่ย
ครับมีครับมี
ฮะ
ครับ วันพรุ่งนี้จะ ให้ชิมครับ
อ๋อดีเลยครับ
ครับวันพรุ่งนี้เช้าให้ชิมกาแฟครับครับ
อ๋อรอเลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมารีบตื่นมาทานกาแฟเลยครับ
ครับ ครับ
ตื่นมาผมก็ได้สัมผัสหมอกและเช้าที่สดใส ขุนเขาที่สูงตระหง่าน ปกคลุมไปด้วยหมอกและไอน้ำ โฮมสเตย์เล็กๆ ที่เน้นอยู่กับธรรมชาติ และวิถีชีวิตชุมชนเข้าไปผสมผสาน อรุณสวัสดิ์ครับคุณพ่อครับเมื่อเช้าเนี่ยผมตื่นมาเพราะผมได้กินกาแฟเลยครับ
ครับ
อันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
คั่วกันตั้งแต่เช้าเลยผมได้กินเนี่ยโอ้โหหอมมากเลยครับ
อันนี้ครับ ครับ ครับ อยากจะเชิญมาชิมแต่ต้องรู้เรื่องกระบวนการที่จะก่อนจะได้ชิม
อ๋อต้องรู้เรื่องเม็ดกาแฟก่อน
ครับ การรู้เรื่องกาแฟ
อ่ะ
ขั้นตอนแรกเราก็ไปเก็บกาแฟจากที่สวนจากต้นกาแฟเป็นเชอรี่อันนี้เขาเรียกว่าเชอรี่ผลสดเก็บมาปั๊บ แล้วก็มาเข้าเครื่องสี มาเข้าเครื่องสี กระเทาะเปลือกสดหรือว่าสีเปลือกสดออก
แล้วเปลือกก็เอาทิ้งเลย
ครับแล้วก็เอากะลาครับลงอ่าง
อ๋อ
ก็ลงอ่างปั๊บมันก็จะต้องหมักอยู่ในอ่างสี่สิบสี่ชั่วโมง
อ๋อเกือบสองวัน
ครับ ครับ
อ่า
แล้วก็ เอามาล้าง เอามาคนล้างเมื่อ ละลายปั๊บสะอาดแล้วก็เอามาสลิดน้ำแล้วก็เอาไปตาก
กี่วันเนี่ยฮะ
ใช้เวลาประมาณสิบวันถึงสิบสามวัน
สิบวัน
ครับแล้วก็เมื่อเราจะต้องการคั่วแล้วก็เอากะลาเนี่ยไป สี สีเขาเรียกว่าสีสารสีกะลาเป็นสารปั๊บก็จะเป็นอันนี้
อันนี้เรียกว่าสาร
ครับอันนี้เรียกว่าสาร สีจากสารเนี่ยพร้อมคั่วแล้ว
อืม อ๋อสารนี่ควดได้เลยเข้านี่ได้เลย
ก็พร้อมคั่วแล้วแล้วก็เข้าเครื่องคั่ว
อ๋อ
ก็เครื่องคั่วเสร็จปั๊บแล้วก็ออกมาก็เอาไปบดบด
บดด้วยอย่างนี้
ครับบดด้วยครับ
บดด้วยเครื่องบด
ครับบดเสร็จปั๊บ ถึงจะลงมาชง
อ๋อ
ถึงจะดื่มได้
อ๋อประมาณ
<laughs> ถึงจะได้ดื่มประมาณหกหก
ห้าหกขั้นตอน
ห้าหกขั้นตอน
โอเค
ครับขั้นตอนเยอะ
ผมต้องทำยังไงต่อครับในการกินกาแฟในเช้านี้
ขั้นตอนต่อไปก็คงต้องไป บด
บดหรือเปล่า ช่วยทำได้ไหมครับผมช่วยทำไหมฮะ
อะไรครับ
อ่า โอเคฮะอะไรใช้แรงบอกผมฮะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าทำยังไงครับผมมีแต่แรงฮะตอนนี้
ครับ ครับ ตะบีบ ทำแน่น
กลับแน่น
ๆเสร็จแล้วครับ
อ่าเสร็จแล้ว อืมหอม
หอมไหม
ครับแล้วไงต่อฮะ หลังจากอันนี้
น้ำใส่นะครับ
น้ำใส่เลย
ค่อยๆเทลงไปมันก็จะได้
อ๋อนี่จะค่อนข้างใส่นะฮะประมาณใส่ใส่นิดนึง
ครับครับครับ ถือชิมได้เลยครับ
โอ้ครับ อืม กลิ่นชัดมากเลยครับ
ครับ
กลิ่นกาแฟที่เพิ่งคั่วเนี่ยอร่อยมาก
ครับ ขอบขอบคุณครับ
อืม เป็นคั่วอ่อนที่ไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้น
ครับ
กินหมดนี่ตื่นแน่เลยครับ โอ้ กาแฟอร่อยมากเลยครับเดี๋ยวมีอะไรที่น่าสนใจอีกไหมครับที่ที่เนี่ยฮะ
ได้ชิมกาแฟแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดู
อืม
กิจกรรมในหมู่บ้าน
อ๋อเยอะเลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวจะ พาไปชมในหมู่บ้านนะครับ
อ๋อต้องต้องลงดอยไปนิดนึงใช่ไหมครับ
ครับทางลงดอยไปนิดนึงครับ
อ๋อ ดีเลยครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับ
โอเคเดี๋ยวผมต้องเตรียมตัวไปแล้วครับ
ครับครับ
แต่ enjoy กาแฟก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ขออนุญาตครับ ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
ปักผ้าค่ะ
ปักผ้าเหรอครับ มีลายอะไรเป็นพิเศษไหมเนี่ย ช่วยสอนผมให้รู้หน่อยได้ไหมครับว่าแต่ละลายนี้มันออกเสียงว่าอะไรเรียกว่าอะไรบ้างครับ
ต้อง
อันนี้ถ้าเป็นภาษาไทยก็เรียกหนังเสือ
หนังเสือครับแล้วภาษาเมียนะ
จ้า ภาษาเมียก็เรียกดามาดบ
มาดบ
ระบาดก
จ้า
อ่า
ไอ้กองเขียว
โอเคสวยสวย
เป็นภาษาไทยนะเป็นเขาเรียกเลื่อย
เขียว
เลื่อยฮะ
จ้า
ไอ้เขียว
อ๋อ เป็นเลื่อย
แล้ว
ไอ้กอง
จริงด้วย
อืม
แต่ถ้า
เลื่อย
ภาษาเมียเรียกอะไรฮะ
เดี๋ยว
เขียว
เหียว
เอออันนี้ถ้าลายนี้ก็เรียกชงกับ
เขียว
ชอ๋อชงกับ
จ้า
อ๋อครับ แล้วมีอะไรให้ดูอีกไหมครับ ที่นี่ทำอะไรอีก
ก็มี
มีกระเป๋าค่ะ
ขอดูหน่อยครับ
กระเป๋าของ
ขอดูหน่อย อ๋อ
โบราณนะ
แล้วนี่ทำไมต้องมีเหรียญด้วยครับ อันนี้เหรียญมันยังไงครับผม
อ๋อเขาตกแต่งในกระเป๋านี่ค่ะแต่งให้มันสวยงามค่ะ
ส่วนมากเนี่ยเนี่ยเขาเอาไปใส่
อ๋อ
เออ
หมวกเด็กค่ะเด็ก
เอาไปใส่หมวกเด็ก
อันนี้ใส่หมวก
อ่าอันนี้
จ้ะใส่หมวก
อันนี้ก็เย็บเองหรือเปล่าครับตรงนี้
จ้าจ้าติดเองหมด
เองทำเอง
อ๋
เลยค่ะ
ทำจาก
อ
ทำมือหมดค่ะ
เริ่ม เริ่มมาจากเป็นด้ายเยอะๆ แล้วก็เอามาตัดใช่ไหม
จ้าเป็นด้ายไหมพรมยาวๆแล้วก็เอามามัดเอาค่ะ
อันนี้ที่พี่ใส่ที่คอนี่เหมือนกันด้วยครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
ไม้ไม้เดียวกันค่ะ
แต่แค่อันนี้มันใหญ่กว่าเยอะอ๋อ
จ้าอันนี้
นี่ก็น่าสนใจ อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ก็ประมาณสามร้อย
อ๋อ
สามร้อย
ไม่แพงเลยครับ ไม่แพงเลย สามร้อยได้กระเป๋าไปเลย
จ้า
คุณพี่ปักอยู่นั่นคือยังไงครับ เป็นเสื้อเหรอครับ
กางเกงค่ะเป็นกางเกงอย่างนี้ค่ะ
อ๋อเหรอครับ มีให้ดูไหมเป็นยังไงกางเกงที่ปักอ๋อ
นี่นะคะ
นี่เลย อันนี้เลย
จ้า
เห็นแล้วก็
อันนี้กว่าจะได้ประมาณสามปี
ช-ชิ้นนี้สามปี
จ้า
ค่อยๆค่อยๆ
ใช่
โห
ใช้เวลาว่างทำเอาค่ะ
นานมากเลยครับ
จ้า <laughs> อันนี้ก็ ลายผักละเอียดมาก
อันนี้ลายลายโบราณค่ะลาย
ลายลายโบราณค่ะ
ลายโบราณของทางนี้เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ คือที่อื่นไม่มีลายนี้แน่นอน
ค่ะ
อ
อันืนี้ยากมากแต่เป็นผ้าละเอียดนะเนี่ย
ม
เป็นผ้าละเอียดมาก
ตัวละสามหมื่นนะของ
อันนี้คือตัวละสามหมื่น
จ้า
ค่ะ
อ่า ก็ฟังดูอาจจะแพง แต่ถ้าเกิดรู้ว่าใช้สามปี
ใช่
โอ้หลายสิบกว่า
ก็คือไม่แพงแล้ว
ไม่แพงถ้าถ้ากางเกงตัวหนึ่งถ้าเขาไม่ค่อยได้ใส่ก็ประมาณสองรุ่นสามรุ่นก็ยังใส่ได้
สามรุ่น
<laughs> จ้า
คือ
ลูกหลานเราแล้วก็
ยา ยายปักหลานยังใส่ได้อยู่
จ้า จ้าจ้าจ้าหลานเหลนใส่ได้หมดเลย
อ๋อ ลายสวยๆแบบนี้มีแค่ผู้หญิงใส่หรือว่ามีของผู้ชายด้วยครับ
ของผู้ชายก็มีนะคะ
มีของผู้ชายด้วยเดี๋ยวผมขอลองใส่สักหน่อยได้ไหมครับโอ้ดีเลยขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ จ้าจ้าจ้า
โอ้นี้สนใจเลยเนี่ยมีลายอะไรให้ลองบ้าง โอ้เก่งมากเลยครับ
โอ้สวัสดีครับ น้องๆที่สันเจริญรู้จักพี่ด้วยเหรอครับเนี่ยโอ้แฟนคลับอยู่ที่จริงๆ ดีใจมากเลยครับ
พี่บอสลงมาจากเขาเหนื่อยๆเอานี้ไปเพิ่มพลังไหมคะ
อ๋อ นี่ขนมอะไรครับเนี่ย อืม อร่อยมากเลยครับ อยากจะกินอีกอะซื้อที่ไหนครับเนี่ย
กลางหมู่บ้านเลยค่ะ เขามีสอนทำด้วย
อืม
เด็กๆในเมืองอาจจะชอบกินขนมขบเคี้ยว แต่เด็กๆที่บ้านสันเจริญ เขากินแหมะยั่วกันครับ แหมะยั่วเป็นขนมพื้นบ้านที่ทำจากข้าวโพด โดยการนำข้าวโพดดิบ มาทำให้ละเอียด แล้วจึงนำมาห่อใบตอง จากนั้นจึงนำไปนึ่ง รอให้สุกก่อนก็เป็นอันเสร็จครับ แต่ถ้าใครชอบหวานก็ให้เติมน้ำตาลเข้าไปเล็กน้อย ขนมภูมิปัญญาชาวบ้านทำง่าย กินง่าย อร่อยครับ หมู่บ้านสันเจริญเป็นหมู่บ้านที่ผมประทับใจครับ นอกจากความประทับใจบนสวนยาหลวง ซึ่งสำหรับผมแล้วเปรียบเทียบเหมือนสวนอีเดน อีกอย่างที่ผมประทับใจมากกว่าความสวยงามของที่นี่เห็นจะเป็นความใจดีของผู้คนครับ ทุกคนล้วนแล้วเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความเป็นมิตรดั่งพี่น้อง ซึ่งจะหาไม่ได้จากที่อื่น ถึงฉากนี้แล้วเห็นผมโบกมืออยู่ทุกคนคงคิดว่าผมกำลังจะพาทุกคนไปเที่ยวอีกสักหมู่บ้านใช่ไหมครับ ก็อาจจะใช่ หรืออาจจะไม่ก็ได้ แต่ที่แน่ๆในทริปนี้ ผมก็อยากให้ทุกคนได้มาลองสัมผัสประสบการณ์ตามผมดูสักครั้งนะครับ ว่าน่านของคุณกับน่านของผมเนี่ยครับ มันจะเหมือนหรือไม่เหมือนกันเพียงใด เพราะการเดินทางไม่มีวันสิ้นสุด